จริงเหรอคุณแพรนายหัวหน้าเผ่าพูดอย่างนี้จริงๆเลยเหรอ
ใช่แพรยังไม่เชื่อหูตัวเองเลยอ่ะ
นายคนนั้นต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
พอเลยเลิกจบพอกันทีแพรพูดจริงๆนะด้วย
เลิก ต้องไปรายงาน
โอ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง แล้วทีนี้จะทำไงกันล่ะเฮเบิร์ต
ถ้าจะหมดหวังแล้วครับคุณนายท่าทีคุณแพนเธอดูแข็งกร้าวขึ้นทุกวันทุกวัน วันนี้เธอดูเหมือนไม้ไทสันเลยนะครับ
ฉันอยากจะเป็นลม
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเป็นลมครับคุณนายทำไมไม่รอท่านทูตกับคุณหญิงติ๋วมาจัดการก่อนล่ะครับ
ฉันก็ฝากความหวังไว้กับสองคนนี้แหละ
ว่าไงคะ มีอะไรจะโทรมาด่าฉันอีกเหรอคะ
คุณแพน ผมขอโทษ
เอากองไว้ตรงนั้นแหละค่ะคุณ ถ้าคุณมีธุระแค่นี้นะคะ
นี่คุณแพนคุณจะให้ผมคิดยังไงอ่ะก็ในเมื่อผมเห็นคุณก่อนน้องสามเต็มตาแบบเนี้ย ยัง ไม่นับคุณไข่กับคุณดีดี้อีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะ
โหคุณ ฉันจะบอกให้ว่าแค่นี้มันเรียกว่าจิ๊บจอยเลยแหละ ตัวฉันเองนะกอดผู้หญิงมันไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้ว นี่และที่ไม่รวมที่อยู่กินด้วยกันอีกนะ มีอีกมากเลยล่ะค่ะคุณ ระดับอย่างฉันเนี่ยเขาเรียกว่าคาสโนวาแล้วแหละ ถ้าคุณมาเทียบด้วยเนี่ย คุณไม่ได้ครึ่งฉันหรอก
คุณแพน
อ๋อและอีกอย่างนะคะคุณ อยากให้คุณเนี่ยระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ เพราะฉันจะขอเตือนไว้ในฐานะของอดีตคู่หมั้น ถ้าตัวคุณเองเนี่ยเกิดมีแฟนขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะแย่งแฟนคุณนี่มาให้หมดทุกคนเลยระวังตัวไว้ให้ดี
ฮัลโหล
เบิร์ตไปตามคุณแพนมาพูดสายกับฉันหน่อย
อ๋อได้ครับคุณหนึ่งรอสักครู่นะครับ คุณแพน อ้าวคุณแพนลงมาพอดีเลยครับ คุณแพนครับโทรศัพท์ของคุณหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ งั้นช่วยบอกเขาทีนะว่าฉันเนี่ยเมื่อยปากแล้วขี้เกียจพูด
โอ้ย <laughs> คุณหนึ่งได้ยินแล้วใช่ไหมครับคุณแพนเธอบอกว่าเธอเมื่อยปากขี้เกียจพูดนะครับ
เออ
สถานการณ์ท่าจะวิกฤตแล้วพี่หนึ่ง ลองคุณแพนเธอเมื่อยปากไม่อยากพูดขึ้นมาแล้วก็
แกเห็นไหม ว่าผู้หญิงคนนี้กวนประสาทฉันขนาดไหน
พี่หนึ่ง ผมมีคำแนะนำสองอย่างให้พี่หนึ่งนะพี่ ข้อแรก พี่หนึ่งเนี่ย หาผู้หญิงใหม่ซะเอาแบบนุ่มนวลตามสเปคพี่หนึ่งเลย และข้อสอง พี่หนึ่งก็ยอมรับในตัวตนของคุณแพนเขาเหมือนที่ผมเนี่ยยอมรับในตัวตนของคุณไข่
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคุณไข่ของแกพาผู้หญิงอีกคนเข้ามาในบ้านล่ะ
ผมเชื่อว่าจะไม่มีอย่างนั้นแน่นอนพี่
แน่ใจจริงนะ
ผมเชื่อมั่นต่างหากละพี่ ผมมั่นใจในตัวผู้หญิงที่ผมรัก
หนูไข่จ๋าคุณสองโทรมานะลูก
ใครไม่อยากพูดกับเขาค่ะ
โถคุยกับเขาหน่อยเถอะลูกสงสารคุณสองเขา
จะสงสารทำไมคะพี่ชายก็แย่สงสัยตอนท้องนะคุณแม่ต้องกินยาผิดแน่ๆเลย
ทะเลาะกันเองแล้วกัน
มีอะไรจะพูดก็พูดมาฉันไม่ค่อยมีเวลา
คือพี่หนึ่งเนี่ยโทรไปง้อคุณแพนแล้วนะครับ
คงจะง้อมากเลยนะคะตอนนี้คุณแพนโกรธมากกว่าเมื่อก่อนอีก
ไอ้ความจริงเนี่ยพี่หนึ่งของผมเนี่ยก็เป็นคนดีนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวตรงที่ว่าชอบพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนเท่านั้นเองอะ
งั้นช่วยบอกพี่ชายคุณให้หัดพูดจาให้เข้าหูคนก่อนที่จะคุยกับเพื่อนฉันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
หนูดี้วันนี้กลับเย็นจังเลยนะ
ค่ะ พอดีวันนี้งานเยอะไปหน่อยนะคะ แล้วคุณไข่กับคุณแพรล่ะคะ
อยู่ข้างบนนั่นแหละจ้ะ หนูดี้นั่งก่อนสิป้ามีอะไรจะปรึกษาหน่อย
อะไรล่ะคะ
ก็เรื่อง หนูแพงกับคุณหนึ่งแล้วก็หนูไข่กับคุณสองนั่นแหละจ้ะป้าละกุ้มกุ้ม มีหนูดี้คนเดียวเท่านั้นแหละจ้ะที่จะช่วยได้
ดีน่ะเหรอคะ
จ้ะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ เขาทะเลาะกันใหญ่
เชิญค่ะ อ้าวคุณดี้กลับซะเย็นเลยนะคะ
ค่ะ พอดีวันนี้ได้มีงานนิดหน่อยอะค่ะ แล้วรถก็ติดด้วย คุณไข่ คุณแพนกับคุณหนึ่งเขาโกรธกันเรื่องดี้อีกแล้วเหรอคะ
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะอย่าไปคิดมากเลย
ไม่เชิง งั้นก็แปลว่าใช่ ดี้เสียใจจริงๆเลยนะคะที่ทำให้คุณแพนกับคุณหนึ่งต้องเดือดร้อนทุกทีเลยอะ ทั้งๆที่คุณแพนกับคุณไข่ก็ดีกับดี้สักขนาดเนี้ย
อ๋อคุณดี้อย่าไปเสียใจเลยค่ะ คุณหนึ่งนั่นแหละไม่มีเหตุผล เชื่ออะไรก็เชื่ออย่างนั้นน่ะ
ยังไงดี้ก็มีส่วนผิดอยู่ดีแหละค่ะ ดี้จะหาทางแก้ไขเอง ขอตัวก่อนนะคะ
บอกฉันบอกเธอ ว่ารักเธอมากกว่าใคร บอกว่าห่วงใย
ดี้จะทำยังไงดีคะคุณกิต เป็นเพราะดี้แท้ๆเลยอ่ะคุณแพนกับคุณหนึ่งเขาถึงได้ทะเลาะกัน
แล้วคุณดี้นอนกับใครครับ
อะไรนะคะ
อ๋อคือ ผมหมายความว่าคุณดี้อยู่ที่บ้านนั้นยังไงครับ
คุณกิต คุณสงสัยว่าดี้จะมีอะไรกับคุณแพนคุณไข่งั้นเหรอคะ
เปล่าเลยครับคุณดี้คือ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ
แต่คุณคิด
ก็แค่คิดอะครับ
สวัสดีค่ะคุณกิต
คุณดี้ สวยเรา
เห็นไหมเพราะพี่หนึ่งคนเดียวแหละ
ใช่เป็นเพราะแกคนเดียวนะเว้ย ชอบสงสัยโน่นสงสัยนี่จนฉันบ้าจี้ไปด้วยอีกคนหนึ่งอะ
เฮ้ยอย่ามาโทษกันเว้ย
ไม่ให้โทษพี่หนึ่งได้ยังไงแล้วถ้าคุณแพนคุณไข่คุณดีดี้เนี่ยรวมหัวกลับมาชอบกันอีกรอบล่ะครั้งนี้ล่ะทานแห้วแห้วรับประทานกันไปทั่วหน้าเลยนะครับ
โอ้โหเข้าใจว่า
คนใส่นะครับ
สวย
ถ้าคุณนายใส่นะคงจะแบบว่า
ดีเหรอสวย
ไม่น่า
เจอที่
เหรอ
ได้ยินเหมือนมีรถมาบีบแตรหน้าบ้านเรานะครับ
เสียงรถนะ
ครับแล้วจากการที่ผมวิเคราะห์จากแหล่งที่มาของเสียงแล้วเนี่ยเดาได้ว่าน่าจะเป็นรถของคุณหนึ่งด้วยครับ
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
แล้วยังไงดีล่ะ ให้เขากดรีโมทเข้ามาเองไหม
อ๋อเปิดใช่ไหม
ถูกต้อง
ลืม ผมอีกแล้ว
มีอยู่คนเดียว
คุณป้าคะ เดี๋ยวแพนขอตัวขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะ
อ้าว ทำไมล่ะก็คุณหนึ่งเขาคงมาหาหนูแพนนั่นแหละ
แต่แพนไม่อยากจะพบหน้าเขาค่ะคุณป้า ขอตัวค่ะ
คุณแพนจ๋าอยู่นี่แหละใครจะอยู่เป็นเพื่อนให้คุณแพนไม่อยากฟังหรอกเขาจะพูดยังไง
อยู่เถอะนะคะดี้ก็อยากฟังค่ะ
อยู่สินะลูก
ก็ได้ค่ะก็ได้
อ้าววันนี้ทำไมมาคนเดียวล่ะครับคุณหนึ่ง
ขืนแห่มากันหมดก็วุ่นวายไปกันใหญ่สิ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองเชิญข้างในครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะเชิญนั่งสิคะคุณหนึ่ง
ไม่เป็นไรแล้วครับ คุณแพน
น่ารักนี่นะไหนดูของดีสิ ชอบ
คุณแพน
โอ้น่ารักมากเลย
หนูแพน คุณหนึ่งเขาเรียกหนูนะลูก
<laughs> คุณป้าคะคุณป้าช่วยกรุณาบอกเขาหน่อยนะคะว่าแพนเนี่ย ได้ยินแล้ว ไหนจ๊ะ
คุณหนึ่งคะหนูแพนเขาบอกเขาได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วก็ควรจะหันมามองหน้าผมสิครับ คุณป้าช่วยกรุณาบอกเธอด้วยนะครับว่าเธอกำลังเสียมารยาทมาก
หนูแพนคุณหนึ่งเขาบอกว่าหนูอะเสียมารยาทมากนะ
โอ้ยทำเกิดอย่างเขามีมารยาทมากนะนี่คะป้าคะ ตัวเขาเองนะคะที่ใช้ไม่ได้ ป้าบอกเขาไปเลยค่ะ
คุณหนึ่งได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
คุณป้าช่วยบอกคุณแพนด้วยนะครับ ว่าผมต้องการพูดกับเธอตามลำพัง
หนูแพน คุณหนึ่งเขาจะพูดกับหนูตามลำพังนะจ๊ะ
คุณป้ากรุณาบอกเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าเสียใจมากๆเลยนะคะแพนไม่วันพูดตามลำพังกับเขา เสียใจด้วยนะคะ
คุณหนึ่งคะ หนูแพนเขาบอกว่าเขาไม่มีวันจะพูดกับคุณหนึ่งตามลำพังหรอกค่ะ
คุณป้าบอกเขาด้วยนะครับ ว่าถ้าวันนี้เขาไม่พูดกับผมตามลำพัง ผมจะไม่กลับบ้าน ผมพูดจริงทำจริงนะ
ช่างคุณดิ
<laughs> คุยกันเองได้แล้วครับคุณนาย
คุณอย่าคิดนะว่าคุณจะหนีผมรอดคุณแพน
นี่ คุณกล้าขู่ฉันเลยเหรอ ฮะ
คุณก็รู้นี่ว่าผมเคยขู่คุณซะที่ไหน
นี่คุณบุกรุกบ้านเพื่อนฉันยามวิกาลนะแล้วยังจะมาข่มขู่ฉันอีกเหรอ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่เคยขู่คุณ
คุณไข่ อ้าว
ไงล่ะ ไม่มีแบ็คแล้วสินะคุณแพน คุณจะทำไง
ทิ้งคุณแพนไว้อย่างนั้นจะดีเหรอคะคุณไข่
มันน่าจะดีกว่าไม่ดีนะคะ
มีแฟนเป็นผู้ชายเนี่ยท่าทางตื่นเต้นดีเหมือนกันนะคะ
ก็ไม่รู้สิคะ
ดีว่าต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยอ่ะ เรามาลองกันดูดีไหมคะ